สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ดูย่าพากำลังทำอะไรเนาะโอ้เฮ็ดหยังอีกย่า
ทำสะอืม
ตำสาดมือนี่
โอ้ขึ้นโอ้ที่ถึงไงบ่โอ้ยร้อนเนาะ
ตำสาดมือนี่พ่อแม่พี่น้อง
ตำเสือตำสาดกันหนาวถึงเดือนสาม
อ่า
เดือนสองดับ
อืมลายงามได้อพ่อแม่พี่น้องเลยคนลายสาดงาพา
ลายสวยปลาตัวเสามันจะย่าน
เออ
อืมเลยจำ
เออมื้อนี้มื้อนี้ย่าย่าฮู้อยู่บ่ว่าลุงเพิ่นไปศาลในมื้อนี้
บาง ก็บ่หูเนาะ
บ่
อ้าวคงจักนี่
บ่เพิ่นไป ไปไล่ๆกันเนาะสี่มื้อบ่หรือห้ามื้อนี่ล่ะสี่มื้อมั้งอืมได้ยินตามที่เพิ่นเว้าให้อั่นป้าออนฟังนะเมื่อวานนี่
อืม
เพิ่นว่าไปศาลสี่สี่มื้อซ้อนว่าซั่น
ระวังไว้ อืม
จักแม่นบ่แม่นอามื้อนี้มีมีอิหยังฝากไปให้ลุงกับป้าบ่มื้อนี้ลูกไปศาลในมื้อนี้
อ้าวก็ไปเดี๋ยวว่าลูก
มื้อนี้ไปคดีเกี่ยวกับกับไม้
โอ้
อืม
น่าบ่จักก็ไปให้มันสุดมันนั่นตัว
ไม้ ไม้ที่ว่าลอยมานั่นล่ะเออลอยมานำ
เออไม่สารพีบอก
แม่น
อืม
ไม้เจ้าแม่สรพีนั่นล่ะเออ
เนี่ยเออ เนี่ยเฮาบ่จักนำเขาเจ้าเนาะเขาเจ้า
อืม
ยังก็ได้
อืม
ก็ไปตามหน้าที่เขาเจ้าตามกฎหมายตัว
อืม
ไปแจ้งไปข่าวให้มันจบมันสิ้นให้มันแล้วตัว
อืม
อืมแจ้งข่าวแจ้งข่าวทำดีก็ได้ดีตัวทำบ่ดีก็ทำเป็นหนีให้พ้นตัว
อืม
คนมันกับไงเป็นเขาลุมเขาเรียกว่าเขาลุม
พอแห้งๆเด้อ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยินเด้
เออเขาลุมเขาคุ้มเขา
ส่งส่ง ส่งกำลังใจให้ลูกชายแหน่
จักสิเว้าแฮงไงข้าขี้ขมากเนาะก็เว้าดังปานนี้ตัว อยู่ดีมีแห้งตัวมันคน ผ่านไปชุดยางชุดแนวตัว จังได กรรมเฮามีเนาะ สู่ไป มันก็วิตกับถอยตัว แนวเฮาบ่ได้ อีหยังบ่ได้เฮ็ดได้ทำ
อืม
เขาคุ้มโตเรา อืม โอ้สาสาที่เฮียงกัน ก็สิวางเลย
ว่าแม่นหยังดอกเดี๋ยว
อืม
ส่องป้าออนมื้อนี้ย่าพาเพิ่นสิอั่น ส่งกำลังใจไปให้ลูกชายเพิ่น มื้อนี้ไปศาล
ให้วิทย์ให้พ้น
ศาลมุกดา มุกดาหารพ่อแม่พี่น้อง
ฟังข่าวก็บ่ฮู้
ป้าออน ป้าออนก็เพิ่งได้ยินอัน ลุงกับป้าว่าว่าสิไปศาล สี่มื้อหรือห้ามื้อซ้อนนี่ล่ะค่ะคุณ เอฟ ซี
มันก็จะยกให้สิ้นแหละเนาะเขาเจ้าเมื่อยเขาเจ้ารำคาญ <laughs> นึกว่าไปนำผู้เทื่อบ่ มันบ่ไปบ่
ไปโนะก็ไปมื้อนี้ก็ได้เห็นนางไลฟ์สดอยู่หน้าศาล
บ่คือบ่ให้เบิ่งนะ
ช่องมนโอมนะคะป้าออนก็ได้เข้าไปดูอยู่นะคะ
พ่อก็ไปนำบ่ พ่อใหญ่ก็ไปบ่
สงสัยพ่อใหญ่อยู่อยู่บ้านหรือเปล่าเฝ้าหลาน เออย่าพาหมายถึงพ่อใหญ่นี่หมายถึงคุณตาชาญนะคะ
อืม
ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ป้าออนก็เลยบอกคุณย่าพาไปว่าอยู่กับหลานนะคะ วันนี้น้องโอมน้องมนก็ไปโรงเรียนนะคะ
มันอยู่ไกลกันเนาะมันละยากคนเฮาก็บ่ฮู้เรื่อง เฮาก็อยู่แต่เรือนเฮา
กำลังใจจากย่าพา
ให้ จบไว้ ตาก็มั่วๆไม่เมียที่เอ้ยบ่เห็นหู
อืม
เฮ็ดอีหยังก็ได้
อืม ให้กำลังใจลูกแล้วแม่นบ่นี่หรือว่าแนวใดให้แล้ว
อ้าวก็ให้ละตัวก็ให้มันพ้นมัน
บ่
ผ่านไปตัวอีหยังก็ได้
อืม
เออ จังหวะมันก็จบนั่นดอก
อืม
มันสั่งไปใส่ก็ไป
อืม
อืมเอาไปยัง
อืม เฮาเฮามีความมั่นใจแม่นบ่
อืม ไม่
ว่าเฮาเป็นผู้บริสุทธิ์แม่นบ่
เฮ็ดจังไงล่ะ
อ่า
ก็ว่าบริสุทธิ์นี่ล่ะ
อ่า ก็สู้กันไปแม่นบ่
แนวเพิ่นคุ้มโต คุ้มโตแล้วน่ะ
ห่วยไผสิมาคุม เออไผสิมาคุมเราได้
คุ้มตัวบ่มีเรื่องมันก็หาใจนี่แหละ คุ้มโตตัว เฮาก็อยู่กับเฮา อยู่ดีกินดีอยู่ มันบ่จบบ่สิ้น
เขาบ่ได้หมายว่าคุมโต
อ่า
ได้แบบนี้เขาหาเรื่อง
อืมเขาหาเรื่องใจ
เขาหาเรื่องเจ้าก็ต้องเว้าแบบนี้จั่งถูกเออ
หาเรื่องใจคุ้มโตน่ะ ว่าอยู่อยู่เศร้าว่า ความบ่มีก็หาใส่เพิ่นว่านั่นตัว
เจ้าเจ้ามั่นใจบ่ว่าลูกชายเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์นี่
ว่าก็มั่นใจอยู่หั่นล่ะ
บ่
อืม จังได ผมวิบ่มุมก็สู้ไปอยู่นี่
อืม คันเขาบ่บ่ยอมนั่นแม่นบ่ เขาเขาบ่ยอมมันยอมถอยแม่นบ่เฮาก็ต้องสู้เพื่อพิสูจน์ความ
เออ ไม่
ความยุติธรรม
ฮะ
ความบริสุทธิ์ของเราแม่นบ่เนี่ยค่ะ
ว่าหั่นแหละ อืม บ่ได้หยังก็มาหาใส่นี่มาคุ้มโตเลยเนาะ สู้ไป จะมันจบมันสิ้นไปละ
อืม
ถึงเวลามัน กรรม เรียกว่ากรรมทำดีก็ไม่ ทำดีก็ไม่ดีกันล่ะ
<laughs> ฟังเอาเด้อค่ะเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ยย่าพาอืมทำดีไม่ได้ดีเพิ่นว่าเออนี่แหละเพิ่นว่ากรรมว่าซั่นอืม
เออก็สู้ไปจังซี่ตัว
เออสู้สู้กันไปเพิ่นว่าย่าพาว่า
เฮ็ดดีนะมันก็บ่ดีเพิ่นว่า
เออ
ว่าจะเฮาทำดีแล้วตกน้ำก็บ่ไหลตกไฟก็บ่ไหม้ดอก
เออฟังเอาเลยค่ะคุณเอฟซี
ก็มีเท่านี้ตัว เอออันนี้กรรมเฮามีเฮาก็สู้ไปไปเรื่อยๆ
อืม นี่นะคะ
สู้ไปเรื่อยๆอืม
อันนี้ก็เป็นคำ คำคำ คำอวยพรนะคะ
อืม
ป้าออนจะถือว่าเป็นคำอวยพรของคุณย่าพานะคะ
อืม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
อืม
คุณย่าภาก็ได้
ก็จะได้
ส่งกำลังใจไปให้ลูกชายและก็ ครอบครัวของลูกชายแล้วนะคะ คือลุงพลนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ